và ngay sau đây thì cho phép Lưu thủy linh xin được công và xin được chúc mừng nữ diễn viên nước ngoài được yêu thích nhất วันนี้เช้า đây thì h อ phép ลูกเด็กลิงขอต้ c งประกาศทักทายก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่โหวตให้ทุกโหวตเลยนะครับทั้งอินเตอร์แฟนด้วยทั้งแฟนชาวเวียดนามทั้งแฟนชาวไทยนะครับขอบคุณมากจริงๆกับการที่อดหลับอดนอนแล้วก็โหวตแบบเต็มที่กันมากนะครับผมดูอยู่ตลอดเลย น่ารักกันมากมากนะครับนอกจากผมจะได้างวันนี้แล้วผมขอมอบางวันนี้ให้กับแฟนๆทุกคนเหมือนกันนะครับเราเป็นเจ้าของไปด้วยกันนะครับขอบคุณขอบัาณทุกนที่มดคามรจะมมืเกับผมัแฟนาเวียดนามและแฟนๆชาวไทยะย้อนนผ้อีกครั้งหนึ่งอบคุณทุกคนที่มนยู่ใ้อนนกับเรากอบคุณทุกคนมา